อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
วันนี้ก็ตามมาเป็นลูกศิษย์ เก็บ อาหารให้พระอาจารย์นะคะ โน่นพนักงานขับรถก็อยู่ตรงโน้นนะคะเพราะว่าตรงหมู่บ้านนี้มันจะไกล จากที่สำนักอยู่นะคะ ก็มีรถกอล์ฟเก่าๆคันหนึ่งนะคะขับ พาพระอาจารย์ มาบิณฑบาตในสายนี้นะจะมีสองสาย สายนอกกับสายในนะคะนี่เข้าไปในบ้านคุณยายจะใส่ทุก วันนะคะตรงนี้
ไอ้ ใครเข้ามานี่อยากมาเนี่ย
โมทนาสาธุกับคุณยายนะคะ สาธุสาธุ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
นี่ก็จะเดินมาอีกบ้านนะคะนี่เป็นบ้านที่สองนะคะ ที่จะใส่บาตรทุกเช้า
คาบมันด้วยเหรอลูก
คุณยายก็นั่งรออยู่นะคะตรงนี้ โมทนาสาธุกับคุณยายนะคะสาธุสาธุนะคะ วันนี้ได้ใส่บาตรพระอาจารย์
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
เราจะมาบิณฑบาตทุกวันนะคะในสายนี้แต่จะสลับพระนะคะ
แข็งแรงอยู่หรอ
สาธุ
แข็งแรงอยู่
เหนื่อย
เหนื่อย
เดินไปไกลๆหน่อยก็เหนื่อย
อ๋อต้องเดินบ่อยๆแล้ว ระวัง